สำหรับก็ว่านิพพานัสสะสติกริยายะเอตังกาสาวังเกตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัพพะทรใหแจ้งสิ่งพนิพพานวันนี้ก็ปรารบกันถึงเรื่องวิปัสสนาญาณเก้าแล้วก็มาคุยแต่เพียงย่อๆวันนี้มาพูดถึงเจรณะสิบห้าเจรณะสิบห้าบารมีสิทธิพญว่าย่อๆนะ สิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติในะความประพฤติที่เราจะต้องประพฤติประจํากันจริงๆเนี่ยมันมีสิบห้าอย่างซึ่งพระพุทธเจา้าทรงตัดรวมเข้าไว้เอาจริงๆแล้วมีความจําเป็นจะต้องทําให้ได้ด้วยไม่เยาักได้ว่ารู้คือหนึ่งศีลสมะธาซึ่งพร้อมในศีลนี่หมายความว่าสี่ขาบทในพระวินยัยทุกสี่ขาบทต้องพร้อมทบทนบริบณ์ทุกอย่าง เห็นไหมนี่นิพพานัาสะสักิกริยายะนะไม่ใช่ดัโนซซีศึกสักตะบ,บทเข้ามาใช้เสียพระเหลืองรวยก็ามาให้เปลืองที่ของศาสนาอันดับแรกดีสุดต้องดักษาพระวินยัยสิกขาทุกสิกขาบทให้พร้อมครบถ้วนบริบูรณ์สองอินทรีสังวร สํารวมตาหูจมกูกริงกายใจให้อยู่ในระบบของธรรมหมดอย่าไปสนใจกับอะไรทั้งหมดสามโพชเนมตัญญาตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรคือพิจารณาอาหารเีปฏิกูลสัญญาไม่เมาในรสอาหารไม่โลภในอาหารสามชายกิริยาในโยกประกอบความเพียงเขาอุคคลผู้ื่นอยู่ ขณะใดที่ตื่นอยู่ก็ธรรมวินัยใดๆที่ศึกษามันแล้วให้ทรงอยู่ในกำลังใจทั้งหมดวินัยทุกทิ่ขาบทธรรมะทุติ่ขาบทสมถะกรรมฐานมิปสนากรรมฐาน,ฐานให้ทรงอยู่ให้หมดคำว่าทรงอยู่ให้หมดทรงยังไงก็ทรงแบบโอวาทปาดิโมกสัพปาปัสสะกระนัง ขึ้นชื่อว่าความชั่วทั้งหมดเราไม่ทํากฎสรสุกัสมาธาทําแต่ความดีตามที่พระพุทธเจ้าส่งแนะนําเสียจิตตาปฏิโยเทปันนังทําจิตให้เข้าถึางชานสมาบัตินวิปสัสนาญาณละสังโยชนิศัทธาความเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นจริงรู้จริงเห็นจริงเห็นแน่นอนมีเหตุมีผลเราเชื่ออิริอายความชั่วไว้เสมอโอตปะเกรงกลัวผลของความชั่วของความผิดโอสจ,จะเป็นผู้ได้รับฟังมากปฏิบัติดีด้วยฟังมาแล้วด้วยดีปฏิบัติดีด้วยไม่ได้ฟังมากเก็บไว้มากปฏิบัติชั่วมาก แล้วก็เอารีลาแห่งการปริยัตไปคุยกับเขาว่าฉันรู้แค่นั้นฉันรู้แค่นี้แต่ตัวปฏิบัติจริงๆไม่มีอะไรอันนี้มันเลวจัดเดี๋ยวผมหาว่าเลวกาสติรฉานอีกนะผมยังไม่ได้หานะผมพูดให้ฟังว่าถ้าเอาไอ้ตัวปริยัติไปเบ่งเนี่ยทำท่าขางนอกดีอย่างโลลุทายี ทำ่า,ทานดีอดเก่งอดวิเศษฟุ้งเฟอ้อแต่ที่ไหนได้เร็วที่สุดเรยเรียกว่าโลลุทาเย,ยีนี่อย่างนี้จะให้มันมีเกิดในใจให้มันอยู่ครบโทวนิทางพระนิพพานวิริยะเพียนทําลายความชั่วไปให้มันพินาศไป,ปเพียนสร้างความดีเกิดขึ้นฉะนี้นึกน,กนึกไว้เสมอในด้านของอริยสัจในมหาสติปัฏฐานาสูตร ในกรรมฐานสี่สิบเอาเข้ามาตั้งไว้อยู่ในอารมณ์ของใจไว้ตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตารู้สึกตื่นจนกว่าจะหลับปัญญาใช้ปัญญารอบรู้ตามความเป็นจริงทุกอย่างไม่ยึดถือเราด้วยไม่ยึดถือตัวคนอื่นด้วยไม่ยึดถือทุกเสียงทุกอย่างด้วยเพราะว่ามันไม่เป็นปัจจัยของความสุขวางอารมณ์ทุกอย่างให้เป็นปกติ คือว่าเห็นว่าทุกอย่างในโลกมันจะมีสภาวะเกิดขึ้นมาอย่างไรก็ตามถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา,าแล้วก็บฐมฌานฌานที่หนึ่งท้าไมเกิดขึ้นเป็นประจำทุติยฌานฌานที่สองท้าให้เกิดขึ้นเป็นประจำตติยฌานฌานที่สามท้าให้เกิดขึ้นเป็นประจำเจตุติฌา,านฌานที่สี่ท้าให้เกิดขึ้นเป็นประจำ,จน,น,ำ,น,น,ะจำนี่อาการที่จะ ไปนิพพานนิพพานนัสสะที ite, it ่บวชขมาเนี่ยเขาบวชกันอย่างนี้ไม่แต่ว่าสักไม่ใช่สักจะบวชทรงเบชขมาเขาบวชกันแบบนี้นะบวชกันให้มันให้มันเข้าถึงไส้ของความเป็นความดีไม่ไม่ใช่ว่าสัก่าบวชโอ้เข้าบวชกับบวชเขาบวชกับบวชขมาเอาเขาบวชนี่เขาบวชแล้วก็บบวชเสีาที ไอ้บวชประเภทนี้เขาเรียกบวชซื้อนรกไม่ได้บวชไม่ได้บวชเพื่อหวังจะใหมันได้บุญได้กุศลอะไรซื้อนรกกันทำไมว่าซื้อนรกซื้อนรกพ่อแม่ซื้อนรกให้ลูกแล้วลูกก็เอานรกไปแบ่งให้พ่อให้แม่ทำไมยังว่างันก็ในเมื่อลูกทำไม่ดีความชั่วถูกผู้บังคับบัญชาเขาติดเขาว่าเขาติดเขาเตียน แล้วก็ทำยังไงลูกก็ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่นี่ว่าผู้บังคับบัญชานเนี่ยเร่งคัดเก่งเครียดนะบังคับบัญชาแหมทนไม่ไหวเลยบีบไส้กันเกือบแย่ทนไม่ไหวไอแบบนี้มันเป็นการแกล้งกันแกล้งกันนี่ทนไม่ไหวแล้วบอกพ่อบอกแม่ท่านพ่อท่านแม่ทำยังไงเอา้าวิ่งอ้าววิ่งอ้าวไปไหนลนะ่ะ วิ่งอ้าวไปว่าด่าพระผู้บังคับบัญชาเนี่ยน,นี่ลูกฉันบวชเข้ามาเนี่ยฉันไม่ได้ไม่ได้ทําอะไรลูกฉันบวชด้วยความตั้งใจดีทําไมผู้บังคับบัญชาจึงทําอย่างนี้นะเอาเขาทิ้งไ่ละที่ตอนนี้เองท่านพ่อท่านแม่ท่านลูกวิ่งอ้าวลงอาเวจีมาหานรกไปตามๆกัน อย่างท่านกัปปิเลพพิกโขไม่เล่าเห็นไหมกัปปิเลพิคโขนะ่ะพระมหาพระกบ,บินนะท่านตายแล้วท่านไปเวจีมหานรกพรพี่แม่กับน้องสาวท่้งก็ไปด้วยเพราะว่าท่านติดตามกันปฏิบัติด้วยกันถ้าเราไม่ต้องการอย่างพระกบ,บินแล้วก็ทําตามนี้เจรณะสิบห้าเนี่ยทุกวทุกท่านเพราะว่าทุกวัดแต่ผมไม่มีอำนาจไปว่าเขาทุกวัดนะ ทุกท่านที่อยู่ในนี่ที่นี่ต้องมีเจรณะสิบห้าครบทวนทุกอิิยาบทแล้วก็สมถะกรรมาฐานนิปสนากรรมาฐานที่ศึกษาไว้แล้วต้องครบทวนทุกอิธิยาบทจะว่าบังคับเลยก็ตามใจทนไหวไหมล่ะทนไม่ไหวกลับไปเลยไปได้ทันทีที่นี่ไม่ต้องการคนที่ปฏิบัติไม่ได้เอาไว้ทําไมแล้วก็บอกเวลาจะมาบทบอกว่าจะมาทําดี เวลาบวชเขาจริงๆทําความดีไม่ได้มีเรือมีอะไรมีราคะจัดมีโลลพจัดมีโทสะจัดมีโมหะจัดมาบวชอยู่ท,ทไมให้มารกรศาสนาเขาที่นี่ไม่ต้องการคนเลวต้องการคนดีเดี๋ยวด้เมื่อมันไม่ดีซะเลยหาคนดีไม่ได้อยู่าคนเดียวแล้วถ,า,ถาว่าผมดีไหมนะผมก็อาจจะยังไม่ดีก็ได้ เธอดีก็ได้แต่เพราะาทำไปแล้วนี่ไม่มีใครอยู่ก็อยู่บางคนเดียวไอ้คนอยู่นี่ก็ต้องการคนดีไม่ต้องการคนเลวคนเลวอยู่คนเดียวเดือดร้อนคนดีต้องร้อยต้งพันคนถ้าคนดีเขาอยู่ตั้งแสนตั้งล้านไม่มีไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนมันมีแต่ความสุขดีมากเท่าไรเยอกเย็นมากเท่านั้นมีความสุขมากเท่านั้นนี่เราต้องการกนันไอ้คนดีนั่นส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือบารมีสิบต้องทรงอยู่ในรมตาลกาันทานนบารมีเป็นการทําลายความโลภดูที่จิตของเรามีความโลภไหมมีความโลภในตัดติการให้ทานศีลนบารมีมีศีลครบถ้วนเนคขมะบารมีทรงฌานสมาบัติในด้านโลกีวิสัยฌานโลกีเนคขมะนี่ ในขมัตติวันห้าก็คือทรงชานโลกีให้ชานมันทรงอยู่ปัญญาพิจารณารับรองความจริงทุกอย่างเรื่องของขันห้าวิยะเพียงขับไล่ความชั่วให้หมดไปต่อต้านกับกำลังความชั่วเพื่อสร้างความดีพยายามดึงความดีให้กลับมาขันติต้องอดทนเพราะความชั่วมันมีกำลังกล้าอดกลั้นมันจะไม่ยอมให้ความชั่วขึ้นเหนือหัวใจ าจะจจะรักษากำลังใจในในด้านความดีไว้ครบถ้วนอธิษฐานตั้งใจว่าจะเพพาะว่าการบวชคราวนี้เราต้องการพันิชย์เราจะทำทุกอย่างในทางสายพันิชย์ทั้งสมถะและวิปัสสนาอย่างครบถ้วนทั้งด้านธรรมวิมนัยทั้งหมดมเมตตาเราจะมีแต่ความปราณีไม่มีอารมณ์โหดร้ายไม่ชาดิสิยาใครไม่ทนองตน อ้มเบคาวางเฉยในตามสภาวะของขันห้านี่ขันห้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะทำเพราออะไรเพราะว่าสภาวะของขันห้ามันเป็นอย่างนั้นในเมื่อสภาวะในของขันห้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เราจะไปฝืนมันได้ยังไง เมื่อเราฝืนมันไม่ได้เราก็ไม่ฝืนไม่ฝืนทำยังไงเราก็ทําใจสบายรู้เท่าทันสภาวะของมันว่าไอ้เจ้าขันห้าเอ๋ยเองนี่มันเป็นศัตรูตัวร้ายของฉันแต่ว่าจะ่าไปโกรธมันอย่าไปฆ่ามันนะแต่ว่าฉันจะไม่คบนายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่นายกับฉันจะกลมี นี่เป็นจุดหนึ่งที่เป็นที่ที่เรียกว่านิพานาสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังหิตวาการรับผ้ากาสาวาพัดเพื่อทำให้แจ้งนิพันธ์อันนี้เราก็มานั่งดูกันมาไล่เบี้ยนอีกทีว่ามันมีอะไรอยู่บา้างเนาะอันนั้นเรียกว่าอะไรมีอยู่บ้างในเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติที่เราจะต้องระมัดระวัง คือว่าการระวังนี่มาก็ต้องระวังกันหลายอย่างแต่ว่าเอางี้ดีกว่าเราเข้าไปหาตัวละเราเข้าไปหาตัวตัดนะถ้าเราเข้าหาตัวละได้เราเข้าหาตัวตัดได้เราก็มีความสุขทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราละสได้เราตัดได้แล้วมันก็ไม่ต้องเป็นกังวลอย่างอื่นเดืองศีลเรื่องธรรมะไม่ต้องห่วง ตัวละต,วตัวตัดมีอยู่ที่ไหนบารบมีสิบเราอการเราทําไว้เพื่ออะไรแล้วบทคขมานี่เขาเขาลือกันว่ามีกิเลสตันห้าพันห้าตันหาร้อยแปดผมว่ามากกว่านั้นอีกแต่ถ้าไปนั่งตัดตรงนั้นจริงๆแล้วก็เขาเสร็จเนี่ยเคยอ่านในคันภวร์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับบรรดาพระหรือพราหมที่เขาถาม เขาถามไล่เบียกิเลสนับอยู่แล้วหลายสิบกิเลสเขาถามว่ากิเลสประเภทนี้เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแล้วจะตัดด้วยอะไรพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าก็ตงตัดโดยการพิจารณาว่าขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเรา แล้วถามเขาก็ถามกิเลสชื่อนี้มันยังเป็นตัดด้วยอะไรชื่อนั้นตัดด้วยตัดด้วยอะไรเป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสบัญญัติไว้บทเดียวตอบเขาบทเดียวว่าตัดขันห้าบทเดียวขึ้นเกว่าวกิเลสที่ถามมาทั้งหมดตั้งหลายสิบอย่างเนี่ยมันก็หายไปหมดเจนั้นเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็สอนอย่างเดียว ตัวที่สอนนั้นนี่สอนอย่างเดียวคือสอนเรื่องขันห้าให้มีความเข้าใจเรื่องขันห้าแล้วก็ตัดอารมณ์ในการเกาะขันห้าใญ่นั้นอย่างในมหาปฏิปทานสูตรทำมาอย่างไงลงท้ายทุกบทเธอจงมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วก็เพียงสักตะวัเนเพียงสักตะว่าอาศัยอยู่ ไม่ยึดถือร่างกายของเราร่างกายภายในไม่ยึดถือร่างกายภายนอกหรือไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยเห็นไหมทุกอย่างท่านลงอย่างนี้ไว้กันหมดถ้าเราไม่ยึดถือซชจริงๆแล้วเราจะเป็นอะไรอารมณ์ไม่ยึดถือเกิดมีขึ้นเราจะเป็นอะไรได้เราก็เป็นผู้เข้าถึงเีรข่ของินิพพาน นี่เตของพระนิพพานจริงๆแล้วก็ต้องมมีบันไดอยู่สิบขั้นบันไดชาวบ้านเขาก้าขั้นแปดขั้นแต่บันไดนิพพานมีสิบขั้นใกล้ๆนั้นสูงกว่าบันไดชาวบ้านนิดเดียวบ้านชาวบ้านที่เก็ทาบันไดกันกี่ขั้นผมก็จาไม่ได้แต่บางบ้านเกินกว่าสิบขั้นบางที่ขึ้นน้วเหนื่อยแต่ว่าบันไดไปนิพพานเรามีสิบขั้นเท่านั้นเอง นี่ว่ากับถึงนิพพานเลยนะไปกันแนะ่วันนี้ไปนิพพานไปกันได้ยังไงผมพูดไปผมไปนิพพานแต่ว่าท่านจะไปจะไม่ไปไปนิพพานไม่ได้ก็ไปสวรรค์ไปพรหมไปสวรรค์ไปพรหมไม่ได้ก็ไปนรกเอ,อไปกันอย่างเาขาใครจะไปไงก็เชิญไป นี่ทางปณิพนธ์เขาเขามีกิบไดยอยู่สิบขั้นหนึ่งสกายาิธิอันนี้ต้องตัดนะมีความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนระหว่างเนี่ยสองวิจิกิจช้ามีความลังเลเป็นเหตุให้ไม่แน่ใจในปฏิบัติการดำเนินของตน สามศีลปตตปร,ตปรมาตความเชื่อถืออะไรความเชื่อถือศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าใจว่ามีได้ด้วยศีลหรือรดอย่างอย่างนั้นอย่างนี้แม้ท่านว่าท่านเฉยเรากำลัลำคนันว่าแบบนี้สี่กรมราคะความกำหนัดด้วยอำนาจกิเลสกรกรมเรียกว่าพิราคะก็มี ห้าปฏิฆะความเราทบกระทั่งแห่งจกิตได้แต่ความหมงุดหงิดด้วยน่ายของโทสะเรียกว่าโทสะตรงๆรงเามีก็ว่าตรงๆาไม่ได้เลยห้าสังโยชน์เบื้องต่ำคืออย่างหยาบเรียกโอรัมเรียกว่าโอรัมพาติภากิยะหกรูปราคะความติดอยู่ในรูปธรรม เช่นชอบใจในบุคคลบางคนหรือในพัสดุบางสิ่งแม้ในวัตถุที่เป็นอารมณ์แห่งรูปฌานแห่งรูปฌานแม้ว่าเฉยไปเลยเห็นว่าแบบมาอานในฟังแปบดบเจ็ดอรูปราคะความติดใจอยู่ในรูปธรรมเช่นพอใจในในสุขเวทนาแปบดบมานะความสำคัญว่าเป็นนั่นเป็นนี่ เก้าอุตจัะความคิดรา่านเช่นนึกอะไรเลินเกินไปกว่าเหตุสิบอวิชาความเขาเป็นเหตุไม่รู้จริงห้าอย่างนี้เป็นทังโยเบองสูงเพื่ออย่างละเอียดเรียกุธธรรมภาคิยะืยุ่งจังว่าตามแบบท่านยุ่งผมว่างนี้ดีกว่าสกกายดิธ มีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเราไม่ในร่างกายร่างกายไม่ในเราเราตัดกำลังตัวนี้เสียตัวเดียวก็เป็นระารหันได้ทั้งสิบอย่างนี้ตัดตัวเดียวคือตัดตัวสกายยทิฐิเป็นอันว่าตัดขาบันไดชั้นละขั้นล่างชั้นแรกมันก็หกกำแพงเก่งเก้บันไดมันตั้งไม่ได้ไม่มีที่ตั้ง มันใดจะตั้งมันต้องมีขาตั้งแล้วตัดขามันะเลยที่ตัดขาก็ตัดยังไงที่พระเข้าไปหาประสารีบุตรถามว่าพวกผมเป็นปุถุชนต้องการเป็นประโสดาบันจะทํำยังไงเธอกล่าวว่าพวกเธอจงพิจารณาขันห้าว่าถภาพร่างกายคือขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อจิตละเอียดลงเธอก็เป็นประโสดาบัน นี่พระก็ถามต่อไปว่าเมื่อผมเป็นประโสดาบันแนละ้วต้องการเป็นสกิทาคามีผมระนี้ทำยังไงแนก็บอกว่าพิจารณาแบบนั้นนั่นแหละพิจารณาขันหา้าตามเดิมจิตละเอียดลงไปมันก็ตัดกิเลสลงไปเธอก็เป็นสกิทาคามีท่านถามว่าเมื่อผมเป็นสกิทาคามีแล้วจะเป็นอนาคามีจะทำยังไงแนก็บอกว่าเอาิท่านั้นนั่นแหละมันก็เป็นนาคามี ในท่านถามต่อไปว่าในผม็นนาคามีจะไปอรหันจะทำยังไงท่านบอกว่าพิจารณาแบบเดียวนั่นแหละละเอียดถึงที่สุดก็ไปอรหันพระถามต่อไปว่าถ้าผมไปอรหันแล้วไม่ต้องทําอะไรเลยใช่ไหมท่านเบาสารีิบุตอบว่าไม่ใช่เพราะอรหันยังพิจารณากันห้าแบบนั้นเพื่อความอยู่เป็นสุขเห็นไหมนี่เราก็มานั่งไลเบียกันในบันไดสิบขั้น สามขั้นแรกเป็นวิสัยของพระโสดากับเศรษฐาคานี่บวชเข้ามาแล้วมันก็ต้องบวชเอากันจริงๆเลยจะมาบวชส่งเด็กกันกแต่ว่าบวชแล้วก็จะมาบวชให้มารกวัดเลยไม่ว่าวัดไหนไั้งหมดนระกวัดก็ไม่รกเปล่ามันปเปลืองตตังชาวบ้านเขาด้วยปเปลืองทรัพย์สินเขาจะบ้านเขาแล้วก็ทําให้ชาวบ้านเกิดความลำคาญดีไม่ดีชนชาวบ้านลงนรกไปด้วย เนาสก,กายทิฏฐิปิจิกิชาสีรัพระตะปรามาตสามอย่างนี้เป็นองค์คำว่าสดาบันกับสกิทาคามีดี่พระพุทธเจา้าทรงตัดว่าพระโสดาักศกิทาคามีเป็นภูมิทรงอธิสินทรงอธิสินหมายความมีความมั่นอยู่ในสินท่านรักษาสินอะไรสองร้อยยี่สิบเจ็ดมันก็ต้องครบสองร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่วบสองร้อยยี่สิบเจ็ดลรวไปนำบัตสสาหรับแสดงได้เปน็นำบัตรจะสินไม่ขาดแล้วมันลงโนโรกแล้วอย่าไปสนใจอะไรมันถ้ายัางมุ่งหวังการแสดงอบ,บัตอยู่ก็ตรงจะโบทถยี่สิบไปถึงความชั่วมันมีอยู่ตลอดเวลาแสดงบ,บัตบอกว่านัปุในวังกฤษสามิข้าพเจ้าจะไม่ทําจะไม่ทําอย่างนี้อีกนับปุในวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีก นาปูในวังจีนไดยิดสามิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกแล้วก็ยังมีอบัตสาหรับแสดงกันต่อไปก็สแสดงว่าท่านไม่มีสิขาบทท่านไม่มีศีลเลยมีผมถืออย่างงั้นเลยคนที่ไม่เคารพในสิขาบทผมถือไม่ใช่พระมันจะเป็นสิขาบทไหนก็ตามน้อยหรือใหญ่ก็ตามผมไม่ถือว่าเขาเป็นพระ นี่ถ้าหากว่าเราจะเป็นปะโสดาบันก็ไข้ครวนสก,กายยทิฐิว่าร่างกายเนี่ยมันไม่มันไม่เป็นเ,นนเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกันแล้วก็รวบรวมกําลังเข้ามาเป็นร่างกายมันทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็ตายมีความรู้สึกว่ามันจะตายถ้าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่สงสัยด้ยวยหน้านการปรปัญญาพิจารณาหจริง มีความคิดเห็นเข้าใจว่าสีนเนี่ยเป็นปัจจัยของความสุขคนใดมีสิลเขานั้นมีบักมีความสุขคนไหนบกพร่องในสินมากมีความทุกข์มากบกพร่องในสินน้อยมีความทุกข์น้อยเรายึดมันในสินเป็นสําคัญแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราอยตายพรอมนักกำลังใจที่เราส่งสินล้วก็มีความสุขอย่างน้อยเราก็เป็นคนชั้นดีหรือเราก็เป็นเทวดา อย่างนี้เป็นปัจจัยของพระโสดากับสศิษาคารนี้ต่อมาเราเห็นว่าไอ้เรื่องการมาราคะการมีผัวมีเมียเนี่ยมันสร้างแต่ความทุกข์มันเพิ่มความทุกข์ร่างกายของคนที่เราเห็นมาสวยงามมันเต็มไปด้วยความสกบรกไม่ได้ไม่ได้เรื่องแล้วในที่สุดคนนั้นก็ต้องตายต้องพังมันสุดโซลงมาด้การความโกรธความยำบดัดมันก็ไม่ดี เป็นเครื่องทำลายความสุขทำลายมิตรสร้างศัตรูไปไหนก็ต้องมีการระมัดระวังก็ทำลายราคะศี์สินเดิมนาจกายกาตานุสติกาสุปรกรรมฐานโบก,กับสกาโบก,กับสกายตทิฏฐิทำลายความปฏิฆะคือความโกรธความยมบาตรที่ด้วยพรหมีหันสีหรือว่าวันณะเกสินสีคือกสินสีแนแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวบวกกับสกายตทิฏฐิ เอาจริงๆไม่ชาสองตัวนี้ก็พินาศไปเมื่อพินาศไปแล้วกำลังใจเราก็ทรงอยู่ในด้านพระอนาคามีเ,าเห็นไหมละ่ะขึ้นชั้ห้าขั้นแล้วก็ไล่นี้พานเข้าไปเต็มทีแล้วฤาษีรด้ห้าขั้นอีกห้าขันข้นอีขันข้นเล็กๆรูปราคะไม่ลหลงไหลในรูปทั้งหมดแม้แต่รูป,ประชันมีความรู้สึกว่ารูป,ประชันนี้ เป็นกําลังพิาิก้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์เท่านั้นไม่ใช่รูปวชานเป็นของวิเศษเกินไปไม่ยับยั้งอยู่แค่นั้นอรูปราคะไม่หลงไหลฝ่ายฝันอยู่ในรูปฌชานเพราะารูปฌชานตายเป็นรูปปมยังไม่มีความสุขจริงยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏะเมื่อหมดบุญเราก็ใช้รูปฌชานเป็นกําลังเข้ามาประหัตประหรันต กิเลสร่วมกับวิปัสสนาญาณ <c oughs> แล้วสองอย่างนี้ควบกับอสกายทิฏฐิมานะความสำคัญตัวว่าเป็นนั่นเป็นนี่ดีอย่งางนน้นดีอย่างนี้อันนี้มันตัวระยำคนที่มีความรู้สึกตัว,วดีเนี่ยคนระยำคนดีเขาไม่มีความรู้สึกตัวว่าดี เราก็เลิกการถือตัวถือตนว่าไอ้ใครคนไหนน้นมันดีแค่ไหนมันสุกปรกเหมือนกันทั้งหมดเกิดแก่เจ็บตายก็เหมือนกันร่างกายก็เต็มไปด้วยความสุบสงหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกมันระยยำเท่าเท่ากันนล้วมันจะดีกันได้ยังไงไอ้ฐานะความเป็นอยู่ความรู้ศักดิ์ศรีเนี่ยอย่าไปพูดมันเลยมันไม่พ้นความตาย อุตจะอารมณ์ที่มีความใคร่นึกว่าโอ้แค่อนาคามีก็สบายแล้วตายไปเป็นเทวดาหรือพรมแล้วก็ปณิพานได้อันนี้เรียกว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านในตอนนี้ตามแบบานว่าท่านเลื่อยเฉยไปอวิชาก็ทําลายฉันทะความพอใจในมนุษย์สโลกเทวโลกตระกุมโลกแล้วเอ่อแล้วก็ราคะการเห็นว่ามนุษย์สโลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดีเป็นข,ของน่ารัก ตัดเส้นหมดบรนโลกทั้งสามรายการนี้ไม่ใช่วิสัยของเราที่พึงต้องการเราต้องการคือความดับไม่มีเชื่อคือไม่ติดอยู่ในขันห้าทั้งหมดอย่านี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าท่านเป็นพาระอรหันต์ทำได้ตามนี้นะยิง่งสมกับสมญาที่กล่าวว่านิพานาสสะสจิกริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา ยังแปลเป็นใจความว่าข้าวเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัะมาเพื่อทําให้แจ้งสิ่งผนิพานถ้าการบวชไม่มุ่งหวังอย่างนี้ก็จงอย่าบวชเลยเพราะถ้าขืนบวชต่อไปมันก็สวยมันมีแต่ลงนรกไม่ได้ขึ้นสวรรค์สำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วจบกันข้อความสุขสวัสดิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาดานพุทธศาสนิกชนผู้ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบคนเลวไม่เกี่ยวสวัสดี